สวัสดีครับ ผมพลโทบุญสินภาคกลางนะครับภาคที่2ครับ ผมยังอยู่นะครับ อยู่กับ พี่น้องประชาชน แล้วก็ปัจจุบันผม อยู่กับลูกน้องหน้าแนวครับ อำนวยการยุทธอยู่ นะครับ ผมมั่นใจว่าทหารไทยสามารถทำได้และ ผม จะอยู่กับลูกน้องไปตลอดครับ ตอนนี้ผมยังไม่เป็นไรนะครับ สบายดีฝากความคิดถึงพี่น้องคนไทยทุกคนด้วยครับ ขอบคุณครับ
นะที่การสู้รบระหว่างทหารไทยและกัมพูชาในวันที่2นะคือ 25 กรกฎาคม 2568 เรามีการสูญเสียกำลังพลทหารไทยนะฮะเพิ่มอีก 5 นาย จากที่การปะทะวันแรกเนี่ยสูญเสียพลทหารไป 1 คน ซึ่งสาเหตุของการสูญเสียก็ต้องถือว่าเป็นบทเรียนในการรบนะฮะในเรื่องของเทคโนโลยีที่ฝ่ายเราอาจจะคาดไม่ถึง นั่นก็คือเรื่องของโดรน locator ที่ฝ่ายกัมพูชาใช้ในการตรวจจับ location ของผู้ที่ใช้โดรน เราไปดูตัวอย่างกันนะฮะเหตุการณ์ แต่ตรงนี้เนี่ยโชคดีที่ไม่ได้สูญเสีย ในการสู้รบระหว่างไทยกัมพูชาครั้งนี้นะฮะทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการเอาโดรนมาใช้นะฮะเป็นโดรนติดอาวุธ โดรนทิ้งระเบิด โดยในส่วนของกัมพูชาเนี่ยเขาได้โดรนจากจีนนะฮะก็คือ CH-92A ตามในภาพนะฮะก็เป็นโดรนแบบ VTOL นะฮะ Vertical Take Off and Landing นะฮะขึ้นลงทางดิ่งนะฮะแล้วก็มีโดรนรุ่นอื่นด้วยนะฮะที่เอาไว้หนีบระเบิดมาปล่อย ต้องบอกว่าจะเห็นได้ว่าในวันแรกของการสู้รบเนี่ยมีภาพโดรนของฝั่งไทยนะฮะที่ไปหย่อนระเบิดใส่คลังสรรพวุธของทหารเขมรฮะแถวภูมะเขือแนวรบพระวิหารศรีสะเกษนะฮะเช่นเดียวกันนะฮะในการสู้รบวันที่ 2 กัมพูชาก็ใช้โดรนติดระเบิดเข้ามาทำลายฐานที่ตั้งทางทหารในฝั่งไทย แต่ตรงนี้นะฮะก็จะไม่ขอพูดในรายละเอียดนะฮะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเรื่องของการใช้โดรนหิ้วระเบิดเนี่ยมาปล่อยตามฐานที่ตั้งเนี่ยก็คือข้างบ้านเรานะก็คือการสู้รบในเมียนมาระหว่างรัฐบาลทหารพม่ากับชนกลุ่มน้อยเนี่ยนะฮะก็มีการใช้กันเป็นปกติเลยนะฮะแล้วก็เป็นโดรนที่ราคาไม่แพงแล้วก็หากันได้ง่ายนะฮะบางครั้งเนี่ยก็เอาโดรนการเกษตรเนี่ยนะฮะมาติดตั้งระเบิดหรือว่าอาวุธ แต่ว่าสิ่งที่ฝ่ายไทยเราต้องพึงระวังนะฮะก็คือเรื่องของโดรน locator นี่แหละนะฮะก็คือเรื่องของโดรน locator นี่แหละเพราะในการสู้รบวันที่2เนี่ยเราสูญเสียกำลังพลไปอย่างน้อย4นาย เพราะเรื่องของการถูกจับที่ตั้ง location ของโดรนได้นะโดยฝ่ายกัมพูชา แล้วก็เชื่อมโยงระบบนะฮะให้ปืนใหญ่แล้วก็ปืนคอเนี่ยยิงมาที่จุดของคนที่เป็น control โดรนอยู่เลยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเชื่อได้ว่าทหารเราที่ได้รับการฝึกให้เป็นนักบินโดรนฮะเป็น controller นะหรือว่าเป็น external pilot ก็คงจะฝึกกันมาแล้วนะแต่ว่าบางทีอาจจะมีการละเลยหรือว่าลืมนะฮะเช่นนะฮะต้องมีการปิด ID ทุกครั้ง Remote ID เนี่ยต้องปิดก่อนขึ้นบินทุกครั้งนะฮะแล้วก็ RTH เนี่ยก็ต้องเปิดเป็น manual นะฮะซึ่งในโดรนบางรุ่นฮะซึ่งเป็นโดรนเล็กแล้วก็ราคาไม่แพงเนี่ยมันก็จะปิด Remote ID ไม่ได้ปิด RTH ไม่ได้ RTH เนี่ยมันสามารถตั้งเป็น manual ได้นะฮะไม่ใช่ปิดนะพูดผิดตั้งเป็น manual ได้แต่ว่าก็เฉพาะโดรนบางรุ่นเท่านั้นฮะก็เหมือนกับ Remote ID เนี่ย ก็บางรุ่นก็ไม่สามารถปิด Remote ID ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการรบแบบนี้นะฮะไม่สามารถที่จะเอาโดรนแบบราคาถูกหรือว่าโดรนขนาดเล็กเนี่ยมาใช้ได้นะฮะเพราะว่าอันตรายต่อคนที่เป็นผู้ควบคุม ดังนั้นนะก็ต้องขยับตัว controller เนี่ยบ่อยๆนะฮะเพื่อไม่ให้ถูกตรวจจับแล้วก็ต้องปิดไฟสัญญาณเตือนทุกอย่างและที่สำคัญนะที่อาจนึกไม่ถึงนะก็คืออุปกรณ์ที่ติดกับตัวผู้บังคับโดรนนะฮะไม่ว่าจะเป็น AirPods ไม่ว่าจะเป็น Smart Watch นะฮะนาฬิกา Garmin เนี่ยนะฮะมันสามารถจะถูกตรวจจับได้นะหรือว่าแอป ATAK นี่นะฮะเพราะว่าโดรน locator เนี่ยสามารถตรวจจับนะเชื่อมโยงได้แล้วก็จะเป็นอันตรายนะต่อคนที่ควบคุมโดรนหรือว่า UAV ค่ะ ประการหนึ่งนะฮะอย่างปัจจุบันเนี่ยทหารปืนใหญ่เราเนี่ยนะฮะก็จะมีการใช้โดรนเนี่ยเป็นการตรวจการหน้าเพื่อคำนวณทิศทางนะฮะคำนวณระยะแต่ว่าอย่างที่เราสูญเสียนะฮะนอกจากมีการสามารถตรวจจับปืนใหญ่ได้แล้วนะฮะฝ่ายเขมรเขาก็มีโดรน locator เช่นกันก็จึงมีการสูญเสียเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็กับชุดนะที่บินโดรนนะฮะหรือว่า UAV นะฮะหรือเหตุการณ์ที่ปราสาทตาควายด้วยนะฮะก็ต้องบอกนะฮะว่าฝ่ายทหารกัมพูชาเนี่ยเขาก็เตรียมการมาพอสมควรนะฮะเชื่อได้ว่าในห้วงเวลา 8-9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะที่กัมพูชาเขาเงียบนิ่งสงบไม่มีปัญหากับประเทศเราในช่วงรัฐบาลของลุงตู่พลเอกประยุทธ์เนี่ยเขามีการเตรียมพร้อมในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของกองทัพเขาทั้งการฝึกกำลังพลทั้งเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จีนเองเนี่ยก็มีทั้งสนับสนุนแล้วก็มีการซื้อจากจีนอย่างที่เราทราบนะจรวดต่อสู้อากาศยานนะ KSC เนี่ยนะฮะหรือว่าจะ PHL หรือแม้แต่โอ้โหอีกเยอะเลยนะที่จีนเนี่ยทั้งให้แล้วก็ขายนะใหม่กว่าไทยเราด้วยซ้ำไหนจะรถถังรถเกราะเพราะว่าในห้วง14 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเองก็ไม่ทันคิดนะว่าเราจะต้องรบกับกัมพูชาเพราะเห็นความสัมพันธ์ก็ดีนะฮะเราก็ติดตามข่าวก็เห็นแล้วนะเขมรเขาสั่งรถถังมาจากยูเครนนะฮะรถเกราะโดรนนะฮะจากจีนแต่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะฮุนเซนนะฮะก็ได้เตรียมการมาแล้วว่าวันหนึ่งเนี่ยจะต้องรบกับไทยเรื่องของดินแดนเพราะอย่างน้อยสำหรับพลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาแล้วเขายังคงฝังใจนะกับความพ่ายแพ้ในการศึกเมื่อปี 2554 ดังนั้นเมื่อวันนี้เขาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นสร้างคะแนนนิยมสร้างบารมีให้กับตนเองด้วยการมีเรื่องกับประเทศไทยโดยเฉพาะในเรื่องดินแดนและมีความพร้อมรบเพื่อที่จะแก้มือแก้หน้าตัวเองนะอีกทั้งนะกัมพูชาเองนะก็มีงบประมาณที่อาจจะเรียกว่าเป็นเงินนอกงบประมาณนะฮะทั้งในส่วนของฮุนเซนเองฮุนมาเน็ตฮะที่เอามาเสริมสร้างกองทัพโดยเฉพาะในส่วนของ BHQ นะฮะบอดี้การ์ดของเขาเนี่ยกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนเนี่ยจะมีเครื่องมือยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยเพราะฉะนั้นนะฮะกัมพูชาในปัจจุบันเนี่ยเขาไม่เหมือนเดิมแล้วนะเขามีการพัฒนาไปพอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นนะเราจะเห็นได้ว่าการสู้รบในห้วง2วันแรกก็ไม่ใช่ว่าเราจะเอาเขมรลงได้ง่ายๆนะฮะก็ยังจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องบินรบนะใช้ F-16 อยู่แต่ F-16 เองก็ต้องขึ้นปฏิบัติการอย่างระมัดระวังเพราะว่าเขาก็มีจรวดต่อสู้อากาศยาน KS-1C เนี่ยแหละนะฮะ รอจ้องอยู่นะฮะและ F-16 ก็ไม่สามารถที่จะไปใช้ได้ในทุกพื้นที่นะฮะบินมากบินบ่อยก็ไม่ได้นะฮะอาจจะโดนจรวดภาคพื้นได้ ดังนั้นนะการรบนะจึงเป็นการรบแบบทหารราบกับทหารปืนใหญ่นะฮะทหารราบเนี่ยก็ใช้กำลังทหารแหละแล้วก็มีรถถังมีปืนใหญ่ช่วยสนับสนุน ก็ต้องใช้การบุกเข้ายึดเข้าโจมตีนะฮะซึ่งก็เสี่ยงต่อการสูญเสีย แล้วก็มีการใช้โดรน ติดอาวุธนะฮะโดรนทิ้งระเบิด เป็นเครื่องมือสำคัญทั้งสองฝ่ายเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะเรื่องของโดรน locator สำคัญนะฮะ พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2นะเคยพูดเอาไว้ก่อนที่จะมีการรบว่าถ้ารบเนี่ยคาดว่าจะจบใน 3 วัน ซึ่งรบมา 2 วันแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าเราจะเผด็จศึกได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดใน 3 วันฮะแม้ว่าในวันที่2เนี่ยจะมีรายงานการสูญเสียของทหารกัมพูชาเกือบ100 คนฮะที่ภูผีก็อยู่แถวด้านปราสาทโดนตรวนเขมรเขาจะเรียกว่าพนมคน็อตเนี่ยนะฮะอยู่ในแนวรบพระวิหารนะในพื้นที่กันทรลักษณ์ศรีสะเกษของเรานะฮะซึ่งตรงนี้นะก็คือเป็นผลจากการยิงปืนใหญ่ของฝ่ายเรานะฮะไม่ใช่ F-16 ถล่มนะฮะแล้วการปรับแผนของทางกัมพูชาในวันที่2ฮะก็คือใช้วิธีการเนี่ยเอาทหารราบเข้ามาประชิดในฝ่ายไทย เพื่อป้องกันไม่ให้ไทยเราเนี่ยใช้อาวุธสนับสนุนยิงได้ เพราะจะอันตรายต่อฝ่ายทหารไทยเอง รวมถึงการใช้โล่มนุษย์นะฮะก็คือเอาทั้งปืนใหญ่แล้วก็จรวดหลายลำกล้อง BM21 เนี่ยไปจอดยิงนะฮะในพื้นที่ใกล้ชุมชน เพราะรู้ว่าทหารไทยเนี่ยไม่กล้ายิงนะฮะเพราะถ้ายิงไปแล้วโดนประชาชนชาวกัมพูชา ทหารไทยก็จะโดนตำหนิประนาม แต่เขมรนะไม่กลัวถูกตำหนิถูกประนามนะฮะยิงใส่หมู่บ้านยิงใส่เป้าหมายพลเรือนเลยนะฮะประชาชนเรานะบาดเจ็บล้มตายนะ10 กว่าคนนะฮะรวมถึงเด็กด้วยนะแล้วเราก็เห็นกันอยู่แล้วนะว่าสมเด็จฮุนเซนนะคือผู้บัญชาการรบคนหนึ่งเลย เป็นนักรบห้องแอร์นะบัญชาการจากที่บ้านนะฮะกองทัพไทยนะจึงเรียกเขาว่าเป็นอาชญากรสงคราม ที่นะโจมตีพลเรือนผู้บริสุทธิ์ ก็สมเด็จฮุนเซนเขาก็เป็นนักรบเก่านะรบมาทั้งกับเขมรแดงเขมรกี่ฝ่ายทั้งเวียดนามนะฆ่ากันมาหมด เพราะฉะนั้นความเมตตาปราณีไม่มีนะฮะเราก็ต้องมองอย่างรู้เขารู้เราด้วย และการศึกครั้งนี้นะก็ถือว่าเป็นการศึกแบบเต็มรูปแบบนะของทางกองทัพไทยนะเพราะเราใช้ทั้งกำลังทหารบกเป็นส่วนใหญ่นะแล้วก็ใช้กองทัพอากาศเครื่องบินรบ แล้วก็ทหารเรือในส่วนของกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดแล้วก็กำลังรบทางเรือด้วยเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะฮะจะมีอีกหลายเรื่องมาเล่าให้ฟังนะแต่ว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยมีเวลาเลยนะตั้งแต่มีการปะทะตั้งแต่มีความตึงเครียดเรื่องชายแดนเนี่ยนะฮะ